เข็ม
นี่แก คิดจะมาขโมยกุญแจรถฉันเหรอ เพิ่งออกมาจากคุกแท้ๆ สันดานไม่เห็นเปลี่ยนไปเลย
เอ้า พี่หนึ่งมานั่งอะไรตรงนี้อ่ะ
พอดีพี่มารอลินอะคิดว่ายังไม่ตื่นพี่เลยไม่กล้าเรียก
อืมแล้วนี่ออกจากคุกมาทำไมไม่เห็นโทรบอกฉันเลยฉันน่ะจะได้ไปรับที่นู่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มาเองละ
อืม
แต่ลิน พี่ขอมาอยู่ด้วยสักระยะหนึ่งได้ไหมพอดีพี่ไม่มีที่ไปอะ
แล้วทำไมพี่ถึงไม่ไปอยู่กับเพื่อนชั่วๆของพี่ล่ะเห็นบอกว่ารักกันมากไม่ใช่หรอ
พี่คงไม่อยากกลับไปยุ่งกับพวกนั้นแล้วอะ พี่อยากเปลี่ยนตัวเองเสียใหม่อะ
อืม งั้นพี่สัญญากับฉันได้ไหมล่ะว่าพี่อ่ะจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีอีกอ่ะ
โอเคพี่สัญญา
เออเอองั้นมาอยู่กับฉันก็ได้แต่อยู่บ้านฉันน่ะต้องช่วยฉันดูแลบ้านทำความสะอาดบ้านด้วยนะ
ได้สิเดี๋ยวพี่จะช่วยเราทำความสะอาดบ้านนะ และในอนาคตข้างหน้าถ้าพี่ตั้งตัวได้เดี๋ยวพี่จะย้ายออกไป
อืม อ่ะกุญแจบ้าน
เออลิน
อืม
ทำไมไม่เอามอไซค์ไปอ่ะ
โอ๊ยฉันขี้เกียจขับนะออกไปข้างนอกแดดก็ร้อนรถก็เยอะสู้ฉันไปนั่งรถสองแถวไปทำงานดีกว่า
อืม
ไปก่อนนะพี่
ผมตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของคุณแล้วนะครับ นี่คุณเคยติดคุกนี่
ใช่ครับ
งั้นผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ทางเราไม่สามารถรับคุณเข้าทำงานได้จริงๆครับ
ให้โอกาสผมหน่อยนะครับ
ขอโทษจริงครับ
ครับ
เอ้า พี่หนึ่ง ไปไหนมาเนี่ย
พี่ไปสมัครงานมานะ
เนาะแล้วได้หรือเปล่า
ไม่ได้ลิน
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าพี่เคยติดคุกเขาเลยไม่กล้ารับ
หรอ เออช่างเขาเหอะแล้วนี่ฉันหิวข้าวแล้วอ่ะเราออกไปกินข้าวกันไหม
ลินไปเองเถอะเดี๋ยวพี่ผัดข้าวผัดกินเองก็ได้
ผัดข้าวผัดเออฉันจำได้ว่าพี่อ่ะเป็นคนชอบกินข้าวผัดแถมทำอร่อยด้วยอ่ะแล้วทำไมพี่ถึงไม่ทำขายเลยล่ะ
พี่ไม่มีทุนนะลินแล้วอีกอย่างถ้าทำอ่ะมันจะ work เหรอ
work สิพี่ งั้นเดี๋ยวฉันออกทุนให้ไหมเดี๋ยวถ้าพี่ได้กำไรเมื่อไหร่อ่ะค่อยมาจ่ายคืนฉันก็ได้
จริงเหรอ
จริง
อย่างนั้นเดี๋ยวเย็นเนี้ยพี่ทำข้าวผัดให้กินนะ
ได้สิพี่ โอ๊ยฉันไม่ไปหรอกฉันทำไม่เป็นอ่ะนั่งรอกินอยู่ตรงนี้นะ
<laughs> ได้ได้เดี๋ยวพี่จะไปผัดมาให้นะ
จ้ะพี่
ฉันเอาข้าวผัด2 กล่องค่ะ
ได้ครับ
โอ๊ยนี่หนึ่งนี่
อ้าวเข็ม
ออกมาจากคุกตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ เห็นว่าโดนข้อหารักทรัพย์อ่ะ นึกว่าจะติดคุกนานกว่านี้ซะอีก
พอดีว่าเราโดนข้อหาไม่หนักน่ะก็เลยติดไม่นานเนี่ยเพิ่งออกมาได้2-3 วันเอง
แล้วนี่คิดยังไงถึงมาขายข้าวผัดข้างทางอย่างเงี้ย
เราลองไปสมัครงานที่อื่นดูแล้วแต่ไม่มีใครรับอ่ะ เราก็เลยลองมาขายข้าวผัดดู สรุปว่าเข็มเอา2 กล่องเนาะ
ฉันไม่เอาละ ฉันไม่อยากซื้อของจากคนขี้คุกขี้ขโมย ยืนตรงนี้นานก็ไม่รู้ว่าของจะหายหรือเปล่า
เข็ม
นี่แกคิดจะมาขโมยกุญแจรถฉันเหรอ เพิ่งออกมาจากคุกแท้ๆสันดานไม่เห็นเปลี่ยนไปเลย
เราแค่
ดีนะที่ฉันรู้สึกตัวก่อนอะถ้าช้ากว่านี้ แกก็คงเอากุญแจรถฉันไปขายแล้วล่ะสิ นี่ถ้าไม่ติดว่าฉันมีธุระฉันจะแจ้งตำรวจจับแกแน่
พ่อค้าครับ เดี๋ยวขอข้าวผัดสองกล่อง
ได้เลยครับ
คุณคะ อย่าไปซื้อของร้านนี้นะพ่อค้ามันขี้ขโมยเมื่อกี้ฉันมายืนได้แป๊บเดียวพ่อค้าก็ขโมยกุญแจรถไปละคุณก็ระวังตัวหน่อยละกัน
งั้นผมไม่เอาแล้วครับ
หนึ่ง โอ้ยช่วงนี้ขายของเป็นยังไงบ้างข้าวผัดขี้คุกได้ขายมั้งปะ
ไม่ได้ขายเลยอะเข็ม
ก็แง่ละสิหนึ่งมันจะไปขายได้ยังไงก็หนึ่งอ่ะเพิ่งออกจากคุกมาชาวบ้านที่เนี่ยเขารู้กันไปทั่วเลยนะ โอ๊ยไหนจะรอยสักเต็มตัวอีกเป็นฉันฉันยังไม่กล้าซื้อเลยข้าวผัดขี้คุกเนี่ย
เข็ม ทำไมชอบว่าให้เราขี้คุกอยู่เรื่อยเลยอะ
ก็มันจริงนี่ก็หนึ่งอ่ะเป็นคนขี้คุกขี้ขโมยวันก่อนยังขโมยกุญแจรถฉันไปอยู่เลย ฉันไปดีกว่าไม่กล้ายืนนานเดี๋ยวของหายอีก
พี่หนึ่งผู้หญิงเมื่อกี้เป็นใครอ่ะ
เพื่อนพี่เองน่ะ
คุยกันซะเสียงดังเชียวนะ
เขาเป็นคนแบบนี้แหละ
อืมแล้ววันนี้พี่ขายดีหรือเปล่าเนี่ย
พอขายได้บ้างอะลินแล้วลินเลิกงานแล้วเหรอ
เลิกแล้วค่ะก็รีบทำงานเสร็จแล้วก็รีบมาหาพี่นี่แหละ
อืมอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ขอฝากร้านแป๊บนึงได้ไหมพอดีว่าพี่ปวดฉี่อะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวฉันนั่งรอตรงนี้นะ
อ่ะฮะ
พี่ไม่ค่อยมีคนเลยอะเราเก็บของเลยไหม
อุ๊ย เดี๋ยวนี้หนึ่งพาแฟนมาช่วยขายของเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่นะเข็ม
นี่มันกระเป๋าเงินฉันนี่ ไอ้ขี้คุกคิดจะขโมยกระเป๋าเงินฉันอีกแล้วเหรอ
นี่คุณมาเรียกพี่ชายฉันว่าไอ้ขี้คุกขี้ขโมยแบบนี้ได้ยังไงอะในเมื่อพี่ชายฉันอะอุตส่าห์เก็บกระเป๋าเงินให้คุณเลยนะ พี่ กระเป๋าใครอะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นอยู่ที่มอไซค์เขาอะ
หรอ แล้วพี่หยิบกระเป๋าเขามาแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาก็คิดว่าพี่อะเป็นขโมยหรอก
แต่ถ้าอยู่ที่รถมอไซค์อะโอกาสหายอะมันเยอะกว่านะ
เออแล้วแต่พี่แล้วกันแต่ฉันก็ดีใจนะที่พี่อ่ะไม่คิดขโมยของคนอื่นเขาแบบเนี้ย
พี่ก็ไม่อยากจะกลับไปทำอย่างนั้นแล้วก็เลย ช่วยเก็บไว้ให้เขา
จ้าพี่
อ้าวเหรอ ใครจะไปรู้ล่ะ ก็เห็นว่าเพิ่งออกมาจากคุก จะให้ฉันไว้ใจง่ายๆได้ยังไงล่ะคะ เดี๋ยวนี้สังคมอ่ะมันน่ากลัวจะตายคุณ
จริงอยู่ค่ะว่าพี่ชายฉันน่ะอาจจะดูไม่น่าไว้ใจสังคมเนี้ยมันอาจจะดูน่ากลัวแต่คุณก็ควรจะให้โอกาสพี่ชายฉันได้ปรับปรุงตัวให้เป็นคนดีนะคะ ถ้าคนที่ออกจากคุกมาทุกคนน่ะ คุณไม่ให้โอกาสเขาเลยอ่ะแล้วแบบเนี้ยเขาจะมีที่ยืนบนสังคมได้ยังไงอ่ะ
เออ อุ๊ย ฉันขอโทษนะหนึ่ง มันคงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันน่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะเข็มเราเข้าใจ
ก็เพราะมีคนคิดแบบคุณไงคะ คนที่เคยทำผิดน่ะเขาก็เลยไม่กล้าทำความดีเลยอ่ะ
หนึ่ง แฟนหนึ่งนี่น่ากลัวเนาะ
ไม่ใช่แฟนค่ะน้องสาว
<laughs> น้องสาวเหรอ
อืม
เอ้ยไหนๆก็ไหนๆละฉัน เหมาเขาผ่านหนึ่งละกัน
เหมานี่กี่กล่องเลยคะ
โอ๊ย ห้ากล่องค่ะ
ได้เดี๋ยวเราจะรีบทำให้เลยนะ
งั้นเดี๋ยวฉันตักข้าวให้พี่นะ
หืม
หนึ่ง หนึ่ง นี่น้องสาวแท้ๆเลยเหรอ
ใช่น้องสาวแท้ๆเลย
หน้าไม่เหมือนกันเลยเนาะ
คนละพ่อค่ะ
<laughs> ทำนะรีบทำให้หน่อย
งั้นเดี๋ยวฉันตักข้าวให้นะพี่
ได้ได้